เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะพบกับรายการ Master Caster กันอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในเซิร์ฟ Baby Hacker กันอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะเล่น Survival ให้ดูกันนะฮะก่อนที่จะ Survival นะฮะผมต้อง ขอกินขออาหารกันครับเพราะอาหารผมลดฮะ ผมเราจะไม่โกงอะไรทั้งสิ้นนะถึงเราจะเป็นแอดมินนะฮะ เราจะเล่นตามบท Survival เลยฮะกินแป๊บ กินแป๊บ กินแป๊บ เราจะทิ้งทุกอย่างให้หมดเลยฮะอันนี้คือของเริ่มต้นที่ เขาให้ผมมานะฮะ ใครให้ล่ะฮะ ไม่ได้บอกว่าผมมีคนเดียวนะฮะก็มากดตรงนี้สิครับไม่ยากอ้าป้ายหายเฉย วายใครกดไอ้ควาย โอ พี กดแน่เลย วาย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 กะไอ้ยา ไม่เคยจะมีกู <laughs> เอ้า ของฟรีจะหาย ของฟรีอยู่ไหนวะ ต้องแจ้งเรื่องแอดมินเรื่องพวก โอ พี ชอบมากดแล้วนะฮะ เราต้อง ตะเวนหาของฟรีเองเนี่ยเพราะพวกมึงเนี่ย อยู่ไหนวะไม่เอาก็ได้กูง้อเหรอ กูเสกเอาก็ได้ ของฟรีจำได้ไหมที่รีวิวไปคลิปแรกของเหล็กทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวเราหยิบของเหล็กทั้งหมดออกมาเลย แล้วก็ชุดเกราะเหล็กนะฮะ เราจะโกงไม่โกงฮะ โอเค เตรียมตัวไปกันได้แล้วครับ เก็บไปก่อน หัวของกูทิ้งไป ขนแกะทิ้งไปโอเคไป Survival กันดีกว่า อืมตรงไหนนะที่ว่าเจอแล้ว โอเคครับเราจะไป home zone ที่ พี วี พี กันได้นะฮะ เพื่อความรู้ระทึกและท้าทายขึ้นเนาะ ไป อืม สิ่งแรกที่เราต้องทำฮะ ผมจะแสดงให้ทุกคนดูฮะว่าเซิร์ฟนี้ มันหน้าของ คุยเฮ้ยผมไม่ใช่ต้อง craft ตัว craft แล้วครับ ว่าเซิร์ฟนี้มันหาของง่ายฮะ หาง่ายจริงๆนะ วันนี้เน็ตกาก ไม่นอกใจ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านของเราเสร็จแล้วเราจะไป ตีมอนเพื่อเอาเนื้อซอมบี้มาแลกเป็น point แล้วก็ไปแลกของเทพกันนะฮะ part นี้จะเป็นการเหมือนการรีวิวเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วกันนะฮะ แต่รีวิวในการที่ผมเป็น Survival <laughs> ไม่มีหาอะไรเลยมีเพชรอยู่ยี่สิบเม็ดเก่งดี จะไม่ไปเล่นก่อนหรืออย่างใดนะจะแสดงถึงการว่าผมอาจจะไป game mode หนึ่ง ตอนยังไม่ได้มาถ่ายคลิปหรือเปล่าไม่ฮะผมไม่เล่นจนกว่าผมจะถ่ายนะ ตัวหาอะไรวะน่ะอ๋อแกะ ตอนนี้เราก็ต้องตัดไม้ก่อนนะฮะ ผมจะขอใช้ของเหล็กชุดที่เขาแจกมาแค่ชุดเดียวนะฮะ เพื่อเป็นการ survival อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะฮะ ผมไม่ไปเล่นถามว่าผมทำไมไม่เล่น multiplayer หรอเพราะว่ามันมี พี วี พี แล้วก็มีของหลายอย่างฮะเซิร์ฟเนี้ย ทุกคนนะฮะ ผมนี่เห็นเต็มเลยนะฮะ ผมถึงชอบชอบคนเยอะชอบตีชอบตบคนนะฮะ แล้วเราเป็นพวกไม่ชอบอนุรักษ์ป่าไม้นะฮะเราจะตัดแล้วไม่ปลูกคืนนะฮะ <laughs> ให้คนอื่นเขาลำบากเล่นนะ อ่าขอไม้อีกหนึ่งอันนะ อยู่ไหนนะ อยู่นี่ใช่ไหม โอเคพอ โอเคตอนนี้เราก็ได้ไม้มาสามชุดแล้วนะฮะ จะไปหาทำเลสร้างบ้านกัน ตรงนี้ไม่น่าจะเหมาะสักเท่าไหร่อุ้ยเชี่ยหลุมดักควาย กูควายสินะ ไอ้เช็ดแม่ ไอ้สัตว์ใครขุดใหญ่กูรู้ไม่ขุดเต็มเลยเฮีย นี่กูต้องระวังขนาดนั้นเลยไง กูไม่คิดว่าเกิดมาต้องระวังอะไรขนาดนี้ จ้าละไหนกะ จ้าอุ้ยเชี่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 ยเกือบโอ้โหมึงดูหลุมดักควายครับ มันเต็มเลยนี่ หลุมดักควายนี่ ทิ้ง กูไม่ใช่พวกอนุรักษ์ป่าไม้เอ้ยนี่ริมน้ำ นี่แหละเขาบอกว่าสร้างบ้านริมน้ำจะดีมาก นี่เลยตรงนี้เลยอุ้ยเชี่ยเชี่ยน้ำน้ำอุ้ยนั่นไง น้ำหาอะไรล่ะ ฟัน เอาเนื้อหมู ไม่ต้องเผาด้วยแม่งเผาให้ ก่อนอื่นนะเราจะถางที่ดินตรงนี้นะฮะ ถางถางถาง แกะเถิบกูงั้นมึงโดนฆ่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ถางตรงนี้ก่อน จะทำบ้านเป็นทรงเหลี่ยมๆกระต๊อบกระต๊อบนะฮะกากาก ผมไม่ค่อยจริงจังกับการสร้างบ้านเท่าไหร่เพราะอะไรเอ่ยเพราะกูสร้างไม่เก่งถ้ากูสร้างเก่งกูคงจะจริงจังไง แล้วเสร็จปุ๊บก็เอามาถมเป็นพื้นที่ที่ เราจะสร้างนะฮะเพราะว่ามันเนี่ยมันไม่มีชั้นนี้ ไอ้แกะเหี้ยลบไป ก่อนมึงจะกลายเป็นเตียง ให้กูนอนแต่ไม่หลับ มีพวกมึงไงกูเลยไม่หลับมึงรู้บ้างไหม ว่าถ้าไม่มีพวกมึงกูหลับไปแล้วจริงๆเลย เข้าใจไหม ว่าไม่มีก็หลับไปแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย มันทำเป็นทางขึ้นนะ ไอ้ห่ามาแค่นี้ก็ได้พอละ ไอ้ห้ำนี่มึงมาเป็นเตียงให้กูเลยมา สามอือหือขาดอีกอันหนึ่งช่างแม่งกูขุดทิ้ง ไม่ต้องขุดทิ้ง เทิบเทิบเทิบ โอเคฮะเราจะใช้โปรเจกต์ที่เขาแจกฟรีฮะ วางฮะเรียบร้อยฮะ ดินแดนนี้ถูกโปรเทคโดยกูแล้วฮะ ตึ๊บตึ๊บสองสามสี่ ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้า สิบ เฮีย ทำไมมันรู้สึกว่า มันจะเกิน ช่างแม่ง ช่วงสร้างบ้านก็จะน่าเบื่อหน่อยนะฮะพอผมสร้างตรงนี้เสร็จสร้างประตูแล้วผมก็จะไปตีมอนแล้วฮะ มึงมองกูเหรอไอ้ดำมึงตายร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มึงตายนั่นไง มึงด้วยถึงมึงไม่มองกูมึงก็เป็นอาหารให้กูอย่างดีนะหมู หมูเอ้ย โอเคเราจะมาทำประตูกัน ประตูทำไงวะอ๋อไงนี่ ไอ้ที่กูไม่ชอบภาคนี้เลยประตูทำได้น้อยเกินเนี่ยห้าอันได้ห้าอัน ถ้าเป็นหนึ่งจุดแปดนี่มันจะหนึ่งได้สามใช่ปะล่ะ เชี่ย texture pack มันสวยดีว่ะ texture pack อะไรวะ อันนี้บอกไว้ก่อนแล้วเป็น texture pack ของเซิร์ฟนะฮะ แล้วโคตรเปลืองการทำประตูไอ้ห่า ไอ้ห่าราก เอาแล้ว พี่ซอสเนาะเสร็จได้สักที วางแม่งอย่างนี้แล้วค่อยๆกดดีกว่าอยากได้กี่อัน สี่โอ้โหโคตรเปลืองอะไม้หกสิบสี่อันกูไอ้เช็ดแม่เนวไก่หาย นี่ยังไม่ครบอีกนะ มึงจะทำประตูเยอะไปไหน อีกอีกกี่บาน อีกสองบาน อีกสองบาน ทุกคนถามว่าทำไมกูต้องทำอย่างนี้ เพราะมันไวกว่าสินะ แต่กูกดผิด กูก็ทำอย่างนี้ก็ได้ เสร็จแล้วประตูบ้าน อีกอย่างที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหมฮะ set home ครับ โอเคครับ ทำกล่องเก็บของแป๊บนะครับหนึ่งสอง เก็บไม้มาให้หมด ฟึบฟึบ เก็บของไว้นี่ เก็บของที่ไม่จำเป็นไว้ตรงนี้เลยฮะ อย่างเพชรเนี่ยเก็บไว้เลย อ่านอกนั้นเราจะไป ตีมอนเก็บเวลแล้วก็ไป enchant enchant นี่มัน enchant ฟรีอยู่แล้วฮะไม่ต้องเก็บเวลมันมีเวลฟรี เหนื่อยเนาะไม่ได้เล่น Survival นานก็อย่างนี้แหละ ไป The Monster The Monster กูจะตายเพราะไอ้พูดอย่างนี้นี่แหละไอ้เหี้ย ผมจำได้เก็บเวลมันตรงนั้นใช่หรือไม่ บอกมา ขอโทษครับ ไป นี่พออันนี้เราเห็นแจ่มใสใช่ไหมฮะพอเราเข้าไปมันจะเป็นนรกฮะดูฮะ ตุ้ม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  ตุ้ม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 ไอ้เหี้ย วิช วิช ใจเย็นๆนะวิชกูตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ตายก็เลี้ยง นั่นแหละ นั่นแหละที่ต้องการนะ ใช่หรือเปล่า ไป enchant ดีกว่านะ เมื่องั้นตายร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอเคนะ ถอดก่อนนะ วิชมันเกลียนสุดๆเลยนะ อ้าวกางเกงกู รู้ไหมนะว่าเอาได้แค่ชุดเดียว ถ้าไม่รู้ก็จงรู้ไว้ อีกสิบเอ็ดวิกูถึงจะกดได้งั้นหรือ ตื่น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 ครบสิบวิแล้วมั้งสองหนึ่ง ศูนย์มาอีกแล้วครับหกสิบเอ็ดเวลนะตอนนี้นะ กดนะเฟียก็ได้กดเวลสามสิบไปนะฮะ โอเคแล้วก็ไปตีมอนกันต่อเลยนะฮะ ตีมอนตีมอนตีมอน
แล้วจะออกมาแล้วอะไรเล่น
ถ่ายอยู่ เออแม่เขายังไม่พูดเลยย่านี้ โอเคไปต่อกันเลย หลังจากบ่นเสร็จ ครับตอนนี้ใช้จังหวะการเนียนครับเนียนเข้าข้างนะฮะ นี่ครับคือการเนียนไอ้เชี่ยทำไมมันถึกจังวะ แป๊บดาบกู ขวยเอ้ยฉกชิงเอามาทำไมเนี่ย เอามาทำไม มึงอะยังไง ว่ากูต้องไปทำดาบเพชรแล้วอะ ว่าดาบหานี่ไม่น่าจะไหว เพราะดูซอมบี้มันโหดเกินนั่นอีวิเลเจอร์มองมึงมองมึงมองเหรอ ไอ้เหี้ยมันงูพิษนี่ไอ้สัตว์ ตัวดีเลยมึงอะ มึงด้วยไอ้ตั้นมึงพวกแมงมุมมึงตายไอ้เหี้ยซอมบี้ ไอ้เหี้ยทำไมมันโหดกันจังวะ แล้วกูจะได้ของเทพไหมกูว่าแล้วทำไมมันดูทำง่ายๆ ที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่ ต้องเอาเพชรมาคาบดาบแล้วสินะอ้าวไม่มีไม้กูตัดตรงนี้เลยแล้วกัน ตึ๊บ โอเค ได้ดาบเพชรกันมาแล้วแม่งใช้ให้หมดเลยแม่งมี repair เซิร์ฟนี้กูลืม ไอ้ห่าลาก โถ่เอ้ย อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยนึกว่า bug ไอ้สัส นี่เป็น ซุปเปอร์ชุดเกราะเพชรบวกเพชรด้วยนะไม่ใช่เพชร bread you know bread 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 แปลว่าขนมปังสินะ เนี่ยแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็โดน dislike ไอ้ห่าไม่น่าเลย เสียเลย My เอ็กซ์ พี ไอ้ของกูอะเยี่ยธาตุไฟสองโคตรกากอะ กูใช้สามสิบวิวจริงเหรอ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคงกระพันคงทนเนี่ยมาหน่อยดี ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ไอ้ห่าล่ะ โถ่เอ้ย มีอะไรให้กูระบายมึงพวกมึงอะตายตายกันไปให้หมดเลย ไหน โหแล้วดูแต่ละคนของไอ้ห่า กูนี่แอดมินนี่ไม่ไกยังไม่ใช้เลยเฮีย เฮ้ยพวกการ์ดแอดมินยังไม่ใช้เลย มันก็ว่าไปงั้นนะฮะแล้วก็จะโดนแบน แบนแฮมเมอร์แฮสโปเกนเลยทีเดียวเชียวนะ อ่ะเฮียอะไรเนี่ย อ่ะไป ตีมอนไป ไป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  แตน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 มาตีมอนหรือให้มอนตีมาตีมอนหรือให้มอนตีโอ้ยเชี่ยพิษเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอพิษนี่แหละตัวเด็ดเลยเนี่ยอุ้ยกูว่าแล้วอะไรมันตีกูไอห่าไอพวกห่าไอพวกไอพวกไอพวกห่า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 อย่างนั้นแหละพวกมึง โอ้โห ไม่โหดเกินไป งั้นรู้สึกว่า วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะฮะ เดี๋ยว part หน้ามาติดตามชมกันต่อ กันเลยนะครับ สวัสดีครับ